มาเอาบุญอาทิตย์ต้นเดือนแล้วก็ มารับผ้ากฐินปีนี้ด้วยนะคะ
อาทิตย์ต้นเดือนจะมีการแจกผ้าไตรจีวรนะคะ ผ้ากฐินค่ะ
ไป อธิษฐาน
อยากจะเรียนเชิญทุกท่านที่ได้ยินข่าวบุญนี้นะคะ มารับผ้ากฐินเพื่อไปอธิษฐานจิตนะคะ จะได้เป็นบุญใหญ่ของเราทุกๆคนนะคะ อนุโมทนาบุญสาธุค่ะ
เชิญทุกท่านมาเอาบุญอาทิตย์ต้นเดือนนี้นะคะ วันที่ 5 บุญบูชาข้าวพระ และมารับผ้าไตรกฐิน รับบุญใหญ่กันในวันกฐินที่จะมาถึงนี้ มาเอาบุญทุกปลื้มกันนะคะ ในช่วง สถานการณ์โควิดอยากให้ทุกคนมาเอาบุญ ทุกปลื้มกันค่ะ สาธุค่ะ
ท่านมาร่วมบุญกฐินด้วยกันนะคะ ค่ะ วันที่เท่าไหร่นะ
อาทิตย์หน้า
อาทิตย์
วันที่ 5
ที่ 1ต้นเดือน ไปอธิษฐานจิตค่ะ ผ้ากฐินไม่ใช่ผ้าไตร ผ้าไตรกฐิน
อาทิตย์หน้ามารับผ้าไตรปวารณาทอดกฐินปีนี้ ก็ขอเชิญสาธุชนทุกท่าน ที่ Wat Phra Dhammakaya Hong Kong นะครับ สาธุครับ
มาร่วมบุญบูชาข้าวพระและรับผ้าไตรกฐินด้วยกันนะคะ สาธุสาธุค่ะ ขอเชิญทุกท่านนะมาร่วมบุญบูชาข้าวพระในวันที่ 5 อาทิตย์ต้นเดือนนี้นะคะ แล้วก็มารับผ้ากฐินไป อธิษฐานที่บ้านด้วยนะคะอนุโมทนาบุญค่ะ
เรียนเชิญทุกท่านมารับบุญกฐิน Wat Phra Dhammakaya Hong Kong ต้นเดือนนี้นะคะ สาธุค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอเชิญสาธุชนทุกท่านมาร่วม บุญบูชาข้าวพระและก็ ร่วมงานรับผ้ากฐินด้วยกันทุกๆคนนะคะ สาธุค่ะ
ขอเรียนเชิญทุกท่านมาร่วมบุญนาที่ต้นเดือน แล้วก็มารับผ้ากฐินด้วยกันปีนี้นะคะ สาธุ
วันที่เท่าไหร่นะ
ขอเรียนเชิญทุกท่าน มา
วันที่เท่าไหร่นะ